ปลาข้าวกล่องพี่จานค่ะข้าวกล่องพี่จาน
อุ้ยโทษ
มีใบคำขั้นตอนมาให้ด้วย เราต้องนึกออกมาขั้นตอนก็จะมี นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าดูไม่ยากไหมดูของกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง แต่ถ้านั้น เอฟเฟกต์ ชาวบ้านจริงๆไหนดูซิอ่าผักแห้ง อ่าฮะนั่นอะไร
ผักดอง
โอเคผักแห้งแล้วต่อด้วยผักดอง ถาด
ผักค่ะ
อันหนึ่งถาดข้าวไว้ใส่อ่าฮะ
ข้าวค่ะ
ข้าวข้าวค่ะ น่าจะเป็นเนี่ยแหละอ่าอะไรนะนี่รสอะไรนะ มีแมวด้วย มีเนื้อวัวด้วยรู้สึกอันนี้เป็นรสมันฝรั่งเนื้อวัวเนื้อวัวมันฝรั่งค่ะ มีช้อนด้วย อ่า วันนี้คือของสำคัญของเราเลยที่เราตื่นเต้นกับมันมากถุงร้อน ถุงร้อนอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือมีกล่องข้าวพี่จานหนึ่งกล่อง กับ น้ำ ที่เตรียมเองน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาด้วย โอเค อืมอันแรกข้าวจากข้าว
เดี๋ยว กันไกรอยู่ทางนี้
กันไกลไหม
เออเออทางนี้ก็ได้
อ้าวได้
แต่ว่าทางนี้แล้วกัน
โอเค อืมเสียงข้าว ข้าวสาร ปลุกเสกโดยพี่จ้าน
เมล็ดกลมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะข้าวสารที่ปลุกเสกโดยพี่จ้านพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกจะกรี๊ด <laughs> ด้วยความฟิน
ข้าวเมล็ดกลมด้วย
ผักแห้งผักแห้งนี่คือใส่ลงในส่วนข้าวปะ
ผักนิดนึง ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อค่ะต้องคลุกไหมอ่ะ
นิดนึงค่ะ ช้อนค่ะ
อ๋อค่ะค่ะคลุก
เกลี่ยให้งดงามค่ะ
ใส่เนื้อใส่เนื้อ จีกจีกเนื้อเนื้อ เนื้อมาแล้วเนื้อมันฝรั่งของเรา โอ้กลิ่นเนื้อออกเลยอ่ะ
อืม
อ่าหอมจังเบยเนื้อแล้วมันฝรั่ง เทเข้าไปแล้ว โกยออกมาให้หมดเพราะของมันแพง ผู้ชายเราก็แพงกินแล้วจะมีความรู้สึกว่าพี่จ้ามาทำกับข้าวให้กินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคำเตือน
คำเตือนคำเตือน
อย่ากิน
คือ แน่นอนอยู่แล้วกินไม่ได้ คำเตือนอย่ากินอันนี้คือเหมือนกับว่าเวลาใช้มันค่อนข้างจะร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยเออเวลาแบบต้องให้ระวังนิดนึงทีนี้ต้องให้เขาดูนิดนึงว่าที่จริงแล้วอ่ะไอ้มันจะมีขอบอยู่นะขอบเวลาที่แบบเราใส่น้ำอ่ะเนี่ยมันจะมีให้ถึงขอบใช่ใช่ถึงขอบตรงนั้นเลยตัวข้าวก็เหมือนกันตัวข้าวก็จะมีขอบเนี่ยให้ใส่ถึงนี่อ่ะมามาขั้นตอนการสำคัญ คลุกแบบง่ายๆง่ายๆเหมาะกับ คนขี้เกียจทำกับข้าวแต่ต้องการแบบว่าให้พี่จ้ามาทำข้าวให้กิน
ใช่แล้วก็เทใส่นี่
ไอ้ยา ใช่น้ำธรรมดาแล้วก็เทมเทใส่นั่น
น้ำธรรมดาเช่นกัน